สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาแกะ ภาค4ชุดที่1กันนะครับ แล้วก็เราจะมาแกะ ซองสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะซองสุ่มกันก่อนเลยนะครับ อันนี้แกะไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ยังไม่ได้ดูนะครับ โอเคเรามาเริ่มมาเลย Bowler Fighting Drago Kid Narukami นะครับ ต่อไป Best Bow Subot Dimension Police แล้ว Perfect Guard Seeker แห่งการป้องกันซีรอนรอยัลพาลาดิน นารุคามินะครับ Legion Bowler Red Red Dragon นะครับ ต่อไป ตรงนี้ ตรงต่อไป Best Bow Buster Legion เหมือนกัน ตัวต่อไปทหารเสือแห่งดอกโบตันสีขาวซัวเล่ แล้ว Maxทัสโบซิ ฮินบัสเตอร์ Legion นะครับ นี่ต่อกันได้ครับ แล้วก็ทหารเสือแห่งดอก โบตันสีแดงโปรกิน่าโอเค Legion เหมือนกัน เราจะมาเก็บตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ต่อไป แกะภาค4ชุดที่1นะครับ ในกล่องบรรจุการ์ด50ใบคู่มือวิธีเล่นสนามแข่งขัน พิเศษมีการ์ดเรืองแสง2ใบนะครับ มีแคนนารุคามิ แล้วก็ มีชื่อการ์ดหลายๆแบบ แต่เราจะมาแกะกันเลย ขออภัยนะครับ อันนี้ สนามแข่งขัน อันนี้คู่มือวิธีเล่นนะครับ มีซองพลาสติกใสตัวแรก เป็น Legion เลยนะครับ Bowler ซาบิกดากอนนารุคามิ แล้วก็ Bowler ไซโฮสดากอนเป็น Legion อย่างนี้นะครับ แบบซองสุ่มเลย ต่อไป Bowler ไซนิ่งดากอน2ใบ Bowler สู่กลุ่มขังเคนกะ Legion ได้นะครับ ต่อไป Bowler Starling Dago Kid เก็บ1 2ใบ ตัว Perfect Guard เฮ้ย ไม่ใช่ขออภัยครับ Intercept ครับ Bowler Orehen Dragon ตัวเริ่ม Bowler Sky Dago Kid Legion Bowler ไฟฟินดากอนที่แกะซองสุ่มมามัน Legion ไม่ได้แต่ดูนะครับ นี่ครับ แล้วตัวต่อไปมี1ใบนะครับ ตัวนี้ Bowler Rolling Rider 2ใบ แล้วก็ Bowler White Rock Dragon 4ใบ Bowler นักเดินทางเทลิน4ใบ Bowler ไม้พองโซโกะ4ใบ และ Bowler ติดอาวุธฮิซุโกะ4ใบ ต่อไปมาที่ trigger มาครับ Stand Trigger Bowler พญานาคซางาระ Yield Trigger Bowler กินเจน คาบังเคิล4ใบ Critical Trigger Bowler พานาคิสดากอน Draw Trigger Bowler โกโกซอนนะครับ อันนี้ก็เป็น QR code ไลน์แล้วก็อันนี้ก็ซองสุ่มที่เขาแนะนำให้เราซื้ออย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นออกทีวี นะครับ อันนี้งานแข่งขันมันมีไปหมดแล้วเหลือซีคอนบางแคนะครับ วันที่4ถึง5เดือน6 2559 นะครับ ใครอยากไปก็ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ที่จำหน่ายสินค้านะครับ ถ้าซื้อแล้วดูอันนี้นะครับ จะหาซื้อได้ตามอันนี้นะครับ งั้นผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ